กระดาษแผ่นใหญ่ที่ถูกนำมาร้อยเรียงกันจนเป็นทางยาวที่เห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมการสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงภาคีความร่วมมือของเครือข่ายลุ่มน้ำเจ้าพระยาในการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยนำแผนยุทธศาสตร์ท้องถิ่นเพื่อรับมือกับความเสี่ยงภัยพิบัติของแต่ละเครือข่ายนำมาประกอบกัน กิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการชี้ให้แต่ละเครือข่ายได้เห็นว่าการผนึกกำลังและขับเคลื่อนไปด้วยกันนั้นจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะลดความเสี่ยงและสามารถรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สภาพการปัจจุบันในพื้นที่ลุ่มน้ำทั้ง ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำของประเทศไทยที่ผ่านมาล้วนประสบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั้งสิ้นซึ่งก่อให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมาก ลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็เป็นอีกลุ่มน้ำหนึ่งที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยจากข้อมูลของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมพบว่าปีที่แล้วลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัยทางธรรมชาติเป็นวงกว้างสาเหตุหลักมาจากการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจนเกินศักยภาพอีกทั้งยังขาดการมีส่วนร่วมชุมชนและการประสานงานในการวางแผนการจัดการแบบบูรณาการทำให้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยรวมยังขาดประสิทธิภาพและไม่เป็นระบบ
ที่เราไปประสานจากไม่ว่าจะเป็น
นางฉลวยกะเหว่านาคประธานเครือข่ายสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานีบอกว่าน้ำท่วมใหญ่ปีที่แล้วปทุมธานีก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งในลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยแม้ว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือมาบ้างแล้วแต่พอถึงสถานการณ์จริงหลายอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิดทำให้ต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าชาวบ้านจะสามารถปรับตัวได้
เมื่อเมื่อครั้งที่เกิดภัยพิบัติปีห้าสี่เนี่ย มันเกินเป็นเป็นการเกินเกินกำลังถูกไหมมันก็ใช้สถานการณ์การแก้เป็นเฉพาะหน้าในปีนี้เลยมีการจัดเตรียมแผนไว้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมว่าหนึ่งเราต้องรู้ตัวตนของของของคนของเราเองดีว่า ใครมีความสามารถในเรื่องนั้นๆหรือเรื่องใดๆ เราควรจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้สองก็คือเมื่อครั้งที่เกิดภัยพิบัติในปีที่แล้วเนี่ยการสื่อสาร เวลาโทรมันมันมันสื่อสารมันไม่ค่อยชัดปีนี้เราจึงมีการพูดคุยพูดคุยกันว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเครือข่ายเราแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะที่เป็นแม่ข่ายแต่ละจุดเนี่ยมันน่าจะมีการสื่อสารด้วยทางวิทยุ ทางวิทยุเราก็เลยมีการ เริ่มอบรมเริ่มเริ่มไปสอบเริ่มไปเรียน นะเพื่อที่จะทำทำเรื่องในการจัดตั้งศูนย์แม่ข่ายในการสื่อสารเครือข่ายของพวกเราเองในการช่วยเหลืออันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราก็เตรียมพร้อมไว้
การสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อเตรียมความพร้อมและปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยธรรมชาติครั้งนี้ตัวแทนเครือข่ายและผู้เข้าร่วมหวังว่าการเชื่อมร้อยเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อสร้างกลไกการขับเคลื่อนงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์จะสามารถตอบสนองและแก้ไขทรัพยากรธรรมชาติทั้งลุ่มน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป สถาพรด่านขุนทดสำนักข่าวสิ่งแวดล้อม Greennews ที วี รายงาน